สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็เราก็มีเรื่องราวข่าวดีๆคำถามคำตอบดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่า ขอตอบคำถามของเกษตรกรชาวสวนยางที่ถามมากันมากมาย อย่าง ประเด็นโครงการประกันรายได้ทั้งระยะที่1และก็ระยะที่2เราก็จะตอบกันทั้ง2ข้อเลยนะครับผมก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูประเด็นเป็นข้อๆไปเลยนะครับผม สำหรับ ประกันรายได้ระยะที่1ก็ข้อที่1ก็คือคำถามก็คือ มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถามว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่1ก็คือมีคำถามดังนี้ก็คือ มีเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังตกค้าง ที่ยังไม่ได้รับเงินครบทั้ง3รอบถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้เงิน ครบทั้ง3รอบ ก็มาฟังคำตอบกันเลยนะครับว่า เกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์บัตรสีชมพูและก็เกษตรกรชาวสวนยางที่ยื่นอุทธรณ์ ยังได้รับเงินไม่ครบนั้นทั้ง3งวด เนื่องจากคำตอบก็คือว่า งบประมาณไม่พอจ่ายนั่นเองก็พูดง่ายๆก็คือเงินหมดนั่นเองนะครับ ล่าสุดนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.เมื่อวันที่1มิถุนายน 2563 ก็มีมติอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมอีก 2,347 ล้านบาทและรอเข้าครม.เพื่อขออนุมัติต่อไปน่าจะเป็นวันที่ 9 มิถุนายน 2563 นี้นะครับพี่น้องชาวสวนยางกลุ่มนี้ก็ รอสักนิดหนึ่งก็คิดว่าไม่น่าพลาดก็คงจะได้ย้อนหลังกันครบทุกคนนะครับ มาถึงข้อที่2สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2ก็มีคำถามมาว่า โครงการ ผ่านการอนุมัติของครม.หรือยัง และใครมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้บ้าง คำตอบก็คือ พี่น้องชาวสวนยาง ต้องรอลุ้นนะครับว่าในวันที่ 9 มิถุนายน 2563 นี้จะเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ ก็คอยฟังคำตอบกันนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เกษตรกรชาวสวนยางที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ต้องขึ้นทะเบียนวันไหนก็คือว่า ทั้งบัตรสีเขียวและแจ้งข้อมูลบัตรสีชมพู ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับก็คือว่าต้องแจ้งก่อนขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนั่นเองรอบนี้ก็คือคนกรีดยางบัตรสีชมพูก็จะได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือคำถามและก็คำตอบสำหรับประกันรายได้ระยะที่1แล้วก็กำลังที่จะมาถึงนี้ก็คือ โครงการระยะที่2นั่นเองครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลของคุณสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยไว้ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับที่ให้ข้อมูล พวกเราได้รู้และได้คำตอบกันนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวคราวอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปและก็ความคืบหน้าของโครงการนี้นี่เองครับ